สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพิ่มพลังจิตใจของเรา ตัดสิ่งลบๆที่กวนใจของเราออกไปนะคะ โฟกัสเพื่อที่เราจะไปสู่เป้าหมายของตัวเองนะคะ หน้าที่การงานการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็ความรักที่เราต้องการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้ก็จะเป็นข่าวดีข่าวด่วนที่สุดที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ อยากให้พลังใจกับทุกๆคนนะคะ ยามเช้าๆแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะ ดูพลังงานส่วนตัวพี่คะส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะคะ Love yourself first ค่ะ นางฟ้าออกมาบอกไพ่แห่งความรัก Forgiving and learning นะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ นะคะ กับสิ่งที่เข้ามาหาเรา retreat นะคะ คือ สิ่งต่างๆมากมายนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ retreat คุณจะได้พบเจอแล้วก็ให้อภัยกับคู่รักแน่นอน กับคนที่เข้ามาหาเรา ไม่ว่าการพูดคุย การเป็นแฟนกันแล้ว มีปัญหา มีประเด็นซึ่งกันและกัน ก็จะต้องให้อภัยเพื่อเรียนรู้กัน ถ้าสิ่งนั้นมันสามารถให้อภัยกันได้ มันสามารถไปต่อกันได้ สุดท้ายแล้วคนทั้งสองคนความรักอะค่ะ ก็ต้องมีปัญหา มีการทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลย เล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับ เรื่องราวของความรักของคนทั้งสองคนนะคะ Retreat คุณจะได้ อยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุขของการแต่งงานนะคะ การได้ควงแขนกันเข้างานวิวาห์นะคะ อาจจะเป็นงานเงียบๆ สงบๆนะคะ มีธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ และคุณจะได้ ไปสู่ความรักความโรแมนติกในแบบฉบับของแต่ละคู่นั่นเองนะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ เพราะสิ่งนั้นถ้ารักตัวเองเราจะเคารพตัวเองถูกปะ เราจะเคารพแล้วเราจะให้เกียรติตัวเราเอง แล้วคุณจะดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามาอย่างอัตโนมัติอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาหาคุณนะคะ รักตัวเอง เรียนรู้ แล้วก็ให้อภัย retreat แล้วคุณจะไปสู่ถึงขั้นของความรักที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะ นี่คือ keyword ของ Romance Angels ค่ะ เรามาดูข่าวดีข่าวด่วนที่สุดนะคะ ที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อพลังงาน ให้กับทุกๆคนที่รับฟัง Random EP นี้ พลังงานแห่งความสุขวันนี้ค่ะ เด็กถือเหรียญ 3 ดาบ ใครที่มีประเด็นกันนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้หรือว่าเจ็บปวด เขารอโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณ หรือว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณนะ เพราะเขารู้สึกเสียใจและเขาเจ็บปวดนะคะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจ แผลในใจความทรงจำ แล้วก็ปัญหานั้นความรู้สึกเสียใจนั้นนะคะ ใครที่เป็นประเด็นทำให้ร้องไห้นะ ร้องไห้เสียใจนะคะ มีอุปสรรคในเรื่องของความรัก ที่หนักมากๆนะคะ 6 ดาบแล้วก็ Hermit ค่ะ ข่าวดีข่าวด่วนที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ 1 ดาบ รู้สึกว่าคุณอาจจะได้นะคะ ตัดสินใจ นะคะ เหมือนกับว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณได้ตัดสินใจในการพูดคุยนะคะ เข้ามาเคลียร์ เข้ามาชัดเจน 1 ดาบขึ้นนะคะ สุดท้ายมันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้รับเป็นข่าวดี คือการได้ตัดสินใจเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างเก่าๆที่คุณกลับมาหาคุณ เพื่อที่จะเข้ามาพูดคุย เข้ามาเคลียร์นะคะ หรือว่ากับคนที่คุณเป็นประเด็นรู้สึกว่าตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ 10 ดาบ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ การ พูดคุย การเคลียร์กันชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ และคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันนิ่งมันเงียบไปมันยังไม่จบ รอคุยรอเคลียร์นั่นเองนะคะ เคลียร์กัน ข่าวดี The Fool แล้วคุณจะได้มีความสุขโลดแล่นนะคะ และคุณจะได้พบเจอกับใครบางคนที่เขาแบบมีความสุขในตัวตนของตัวเอง friendly และดูดีมีเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นพลังงานเก่าๆนะคะ รอคอยการกลับเข้ามาพูดคุย หรือว่าความเจ็บปวดเสียใจมันจบลงไปแล้วนะคะ กับใครที่รู้สึกว่ามันจบลงไปแล้วมันจบ เพราะคุณชัดเจนแล้วคุณตัดสินใจแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่รู้สึกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่าไม่ได้ตกลงอะไร หรือว่าเคลียร์ปัญหา รอเคลียร์ปัญหาในใจกับใคร คุณจะได้เคลียร์ได้คุยกับเขาอย่างชัดเจน แล้วคุณจะได้ตัดสินใจเพราะคุณเป็นผู้เลือกค่ะ นี่คือข่าวดีข่าวด่วนที่สุดนะคะ ที่จะได้รับเร็วๆนี้คุณจะได้ตัดสินใจนะคะ เคลียร์ปัญหาหัวใจ แล้วคุณจะได้เริ่มใหม่กับสิ่งที่ดีกว่า ความสุขความสมหวังนะคะ เรื่องราวของการเป็นประเด็น อาจจะได้รับข่าวจากคนแดนไกลนะคะ หรืออาจจะได้พูดคุยนะคะ เริ่มต้นใหม่กับคนแดนไกล คนที่เขามีความสุข รักธรรมชาติ รักการเดินทางนะคะ มีความสนุกในชีวิตของตัวตนของตัวเองนะคะ The Hierophant และคุณจะเดินหน้าเข้าสู่การ Commitment หรือการจริงจังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางท่านในที่นี้อาจจะได้ตกลงปรงใจในเรื่องของการตกลงเป็นแฟนกัน Commitment ซึ่งกันและกัน การมั่นหมายกันนะคะ และคุณอาจจะได้พบเจอใครที่เขาเป็นคนที่โสดและสันโดษ มีอิสระในตัวตนของตัวเองเข้ามาพูดคุยสานความสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้ค่ะ นี่คือ ข่าวดีข่าวด่วนนะคะ ที่คุณจะได้ตัดสินใจตกลงปรงใจนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง สี่ดาบ 8เหรียญ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เห็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่านิ่งๆแล้วก็ห่างๆกันนะคะ แต่เขาคนนั้นยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ถ้าประเด็นอะไรที่มันไม่รุนแรงมากเกินไป เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมอยู่ที่เดิม และเขารอคอยที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไปต่อได้นะคะ มีได้คุยได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจนะคะ ได้ประนีประนอมพูดคุยในการ เคลียร์ปัญหาหัวใจซึ่งกันและกันเขาอยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ ใครที่รู้สึกว่านิ่งๆห่างๆ มีประเด็นเงียบๆกันไปเฉยๆนะคะ เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม และเขาอยากที่จะได้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ อยากคุยอยากเคลียร์กับคุณนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าโสดนะคะ คุณจะได้มีใครคุยเข้ามาจีบๆคุยๆกับคุณก็ได้ เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่โสดแล้วก็สันโดษมานานนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ ส่วนทุกคนจะได้คุยได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครที่เจ็บปวดนะคะ พลังงานที่เจ็บปวดออกมาเลยว่า มันเป็นอะไรที่เขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาขอโทษคุณ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอคุยขอเคลียร์นะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น ขอให้เคารพ ความรู้สึกแล้วก็ตัวเราเองมากที่สุดค่ะ เพราะว่าอดีตที่เราเจ็บปวดเสียใจนั้นมันหนักมากแล้วนะคะ เคารพรักแล้วก็ให้อภัย แล้วคุณจะเดินหน้าสู่รักแท้ที่เป็นเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันกับคุณ นี่คือไพ่กำลังสื่อถึงข่าวดีแล้วก็ข่าวด่วนนะคะ เมื่อไหร่ที่เคารพตัวเองให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือบทเรียน คุณจะเจอรักแท้ที่มีเคมีที่เข้ากันศีลเสมอกันกับคุณ เพราะนั้นใครที่รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณแล้ว เขาอยากที่จะคุยอยากเคลียร์ คุยเคลียร์แล้วตัดจบแล้วก็ให้อภัยเขา คุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ นี่คือพลังงานของ วันนี้ค่ะ ขอ Guidance 1ใบค่ะ สัก2ใบอีกสัก1ใบ ว้าว The Dreamers นะคะ คำแนะนำจากนางฟ้า ข้อความจากนางฟ้าไม่ต้องกลัวเลยอย่างที่บอกค่ะนะคะว่าคุณจะเจอหนุ่มนะคะ ที่เขาเป็นโสดสันโดษมานาน เป็นคนที่อยู่ทางไกล เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวา ดูอบอุ่นมากๆเลย คนคนนี้จะจีบคุณแบบโรแมนติกมากๆ เพราะจะทำให้คุณ เกี่ยวแขนเขาไปสู่การแต่งงานประตูวิวาห์เลยทีเดียว ความฝันของคุณจะเป็นจริงค่ะ ความฝันของคุณ beginnings believing protects กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะ คุณจะได้รับการปกป้อง การดูแล การ take care เพราะฉะนั้นไพ่ความรักออกมาบอกคุณ อย่างที่บอกไปรักตัวเองเรียนรู้ให้อภัย แล้วคุณจะเดินหน้าเข้าสู่รักแท้คู่ชีวิตของคุณจริงๆนะคะ และเขาคนนั้นก็จะจีบคุณอย่างแน่นอน เพราะเขาจะรักคุณ เขาจะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นในชีวิตของเรา คุณจะได้เริ่มต้นมีลูก เริ่มต้นสร้างครอบครัวนะคะ หลังจากที่แต่งงานนั่นเองจะเป็นความรักความโรแมนติกนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ส่วนอะไรที่มันจบไปแล้ว มันเป็นอะไรที่ ทำให้เราได้เรียนรู้ได้ให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ ทุกคนนี่คือข่าวดีและข่าวด่วนนะคะ ที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ นั่นก็คือการได้คุยได้เคลียร์กับพลังงานเก่าๆที่มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ6ดาบ Hermit แล้วก็10ดาบนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อรอสิ่งที่ดีกว่าอย่างที่บอกไปนะคะ ใครที่มีแค่ประเด็นนิ่งๆห่างๆเงียบๆนะคะ กันเฉยๆก็ จะได้ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ อยากได้รับความยุติธรรมอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นั่นเอง อย่างที่บอกไปนะคะ และคุณจะได้เจอกับคนที่เขามีความสุข ที่เขามองหาความสัมพันธ์แบบคอมมิตเมนต์และจริงจังจริงๆนะคะ ถ้าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้แล้วขอให้อภัยแล้วก็เรียนรู้รักและเคารพตัวเองอย่างที่ไพ่พลังงานไพ่บอกในวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะไพ่สวยงามมากๆความฝันของคุณจะเป็นจริงได้แต่งงานมีลูกอย่างที่คุณต้องการนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกเพราะคุณจะเจอคนที่เขาโรแมนติกเป็นรักแท้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมใน topic นี้ขอให้ทุกคนนะคะ เจอข่าวดีข่าวด่วนมีความสุขมากๆ เจอรักแท้คุณจะได้ตัดสินใจนะคะ เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะคุณเป็นผู้เลือกคุณจะได้รับชัยชนะด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ